ดีนะเนี่ยมีอันนี้ช่วยเท้าเนี่ย ห้ามส่งเสียงดัง ไม่ใช่เหรอ
เออ
เออก็ถูก ไปทางไหน
นู่นขึ้นขวาไปดิ
มีเห็ดโคนไหมเนี่ย เหมือนมันจะมีเห็ดโคน
นู่น นู่นไปนู่น
ไปทางไหน
นู่น
ใช่เหรอ
เออ
อันนั้นไม่ใช่ใช่ไหม
อันนี้เขาลงมาจากเมื่อกี้ไงที่จอดรถไง มันไม่มีน้ำเนาะ ถ้ามีน้ำจะ work เลย
คลองน้ำไหลน้ำตก
ใช่ใช่ไม่น้ำแห้งหมดเลย ข้างบนสวยไหมครับ
ค่ะสวยมากค่ะสวยมากค่ะ
เนี่ยคุณแม่ว่าอ๋อทางนี้เหรอ
เออ
แม่หาแม่ไม่ได้แบบเนี้ย
<laughs>
สะดุดเลย ไปดูมันตกหิน เรามีน้ำใส่เป้มา
อืม
รออยู่หลายปีแล้ว ตรงนี้ใช่ไหม ที่บอกว่าพี่
ราตรีถ่ายรูปหน่อยตรงผาช่อน่ะ
ว้ายมีจริงด้วย
อ่ะ อ่ะหันมาหันมา จะไปใกล้ทำไม
นี่เหรอหรือนี่
เออ ขึ้น เฮ้ย ตรงไปเลย
เพราะว่าขึ้นก็มีเลยหนู
ขึ้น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 
นี้เลยนะแต่ว่า
เดี๋ยวขึ้นไม่ได้
ฮะ
เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ ขึ้น โห ชันเลยอันนี้
โอ้ยแม่มาด้วยไม่ไหวแล้ว
แม่ นายแม่มาด้วยแล้วเนี่ย คิดถึงแม่เลย ไปเร็วราตรีคนมาแล้ว
ให้เขาไปก่อนไหม เหนื่อย
จะบ้าเหรอ
เราก็ไม่ใช่คนแบบลุยนะมันก็เลยแบบ ไม่เคยมาอย่างนี้แล้วมันก็เหนื่อยมาก เดี๋ยวหัวใจวาย
เร็ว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 เขาวิ่งแล้ว
ให้เขาไปก่อน ไปก่อนเลยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ เรา เฮ้ย โหดันตูดขึ้น ช่วยยายหน่อยยายไม่ไหว โอ้ย โอ้ เออ ถ้าเรามาเย็นกว่านี้จะเป็นยังไง
ก็มืด
จะดีกว่านี้ไหมนี่กี่โมงแล้วอ่ะ
3 โมง มาเย็นกว่านี้ก็น่ากลัว
แจ้งเลยแจ้งเลย1 โมงเข้า รถจะไม่ได้ลูก
เออ โหงามขนาด
มา เหนื่อย
สวัสดีครับ
สวยมาก
อ่ะ
เอามุมไหนนี่เหรอ
ตรงกลางเลยตรงกลางเลย มา
อ๋อดูนี่ เสาโรมัน
ลงไปข้างล่างก่อน ไปหาจุดถ่ายก่อน
ระวังสะดุดไอ้นี่ตัวเองนะ
รู้ โหตอนขึ้นนี่สิ ตอนขึ้นนี่สิ คิดถึงแม่ <laughs> อยากให้แม่มาด้วยเลยเนี่ย <laughs> กลับไปสลบ
โอ้กระดูกหลุด เออมันก็แปลกดีเนาะ มันก็แปลกดีนะ
แปลกไหม
เป็นอะไรที่แบบว่าขึ้นมาได้ยังไง
ลาตีหันมา
ครึ่งตัวเธอ
ใช่ครึ่งตัว เอากอดอกกอดอก
ไว้อย่าลืมเตือน
เธอไปกอดอกกอดอก เปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่า
ไม่นั่งได้ไหม
เอออะไรก็เอาเถอะ
มีคนมาเยอะ
ไป ขึ้น อ่ะพอ พอ